ข้างนอกก็ได้บรรยากาศ มาทานข้าวกันค่ะจิ้มจุ่ม ร้านลูกๆหลานๆนะคะ ที่เธอที่เธอ ว่ารักหลายใจ นี่นะคะเมนูค่ะ ที่หัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมส่งใจเพราะรักเธอ มีหยอดเพลงไหมเหรอคะเอาเพลงหยอดเหรียญไหมหรือว่าไงไม่เพลงเหรออ๋อ ที่เธอ จำว่า ควรรักใคร ฝั่งนู้นเมื่อก่อนฝั่งนู้นเขาก็จะเป็นแบบจิ้มจุ่มอะไรนะ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งโรงแรมเหอเจียนะคะเพื่อนๆ ที่หัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ เริ่มฟื้นตัวตรงนู้นก็ฝั่งนู้นก็จะขายหม่าล่านะคะ ออกมาทานข้าวค่ะ เอาสักคลิปยังไม่ได้คลิปลงเลยวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครว่างๆอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะคะด่านนอกค่ะตอนนี้ ด่านนอกคือจะเป็นเมืองที่ มีแต่ไฟแสงสีอย่างนี้นะคะด่านนอกก็จะมีเป็นแบบผับบาร์คาราโอเกะเยอะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาอุดหนุนกันค่ะ
แม่จะกินหมูหรือว่าแม่จะเอาเป็นอาหาร
ลูกสั่งอะไรก็กินหมดค่ะ
โอ้โหสั่งหมูมะนาวแล้ว
เอาอย่างนั้นก็ได้ เอา
เป็นสเต็ก
นั่นแหละหมูมะนาวอะไรก็สั่งไปแล้วนี่ นี่ค่ะมุมมืดฝั่งนู้นก็จะเป็นเดี๋ยวนะคะแม่จะให้ไปดูที่ออกกำลังกายนะคะ ตรงนู้น เป็น ปกติมันก็จะมีคนคึกคืนนะคะเพื่อนๆขาหนูฝั่งนู้นก็จะเป็น ขึ้นตรงนู้นไปก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ นี่ อ๋อก็เพิ่งเปิดร้านค่ะเราก็มาอุดหนุนกันเนาะค่ะ ช่วยเหลือกันค่ะ นี่ก็ว่าง ช่วงนี้บ้านว่างเยอะนะ บ้านว่างเยอะ แป๊บนะคะ อีกเดี๋ยวผมดูดอกไม้เรื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยจังเลย อันนี้ดอกไม้นี่ก็สั่งจาก MBI เหรอคะ โอ้สวยเนาะ ก็ทำเป็นดอกหญ้าเทียม สีสันสวยดีนะ ร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า